โอ้ย ละเพิ่นจังมาเหลียวขึ้นเมื่อทางบ้าน ดงผู้หลวงดงผู้พานหยังกะมือโดยจุ่มกุม ยอดพระธาตุเชิงซุมเหลียวเบื้องสูงเสียดฟ้า มาเห็นแล้ว แห่งสาวอ่อนมาเห็นแล้ว แห่งสาวอ่อนแสนอาวรณ์ โอ้ยน้อง โอ้ยน้อยโอ้ยน้อง อันนี้ละเพิ่นจังว่าหันหูมาทางพี่ฟังชวีสีได้เราข้าวพระพุทธเจ้า เฮานั่นดอกผ่านมาแต่ครั้งพุ่นละแม่ป้าเมื่ออดีตหนหลังออกจากแดนดงหั่งฟังโค้งทางพุ่น แต่เฮือนหินคนสร้างเป็นปางนอคุณปูคู่กับพระธาตุพนมเพิ่นเว้าคนเฒ่าดอกเรามาถ้าเชิงชุ่มเด้อแม่ป้าเพิ่นกะว่าคือกัน 2,000 ปีผ่านมานานลำชวีจำเอาได้ในตำราเคยได้อ่านเทศกาลไหว้บ่เว้นเห็นแท้แม่นสู้ปี เรื่องเป็นมาจังสีพระธาตุใหญ่เชิงซุ่มไผไปเห็นแม่นสะอ่อนวอนไหวอยู่บนใดหือนออยู่ไสนอผัดสิวาภาคอีสานตัวแม่ป้าสกลที่จังแม่นดี ตั้งอยู่พี่เขตฟังหนองหานของโบราณนมนานสืบมาจนเดียวนี้มีตำนานขานเว้าเมืองขอมกับผัดบาเมืองนางไอกับผัดเว้าผาแดงเจ้าคู่พนาง มาบักสามขีดันสีหมอกทะยานหาจากผาพงดงมาทะยานเต็นเป็นตำนานนิทานเว้าเฮาอีสานทานได้ว่าเอาละมาฮอดนี่ชวีเว้าเจ้าเล่าไป จากอุดรนั่นได้ไก่บอกคอยหลายกอมอ160 กิโลเมตรว่าน้ำแผนทีแต่หนหลังข้าวกี่บ่มีทางดอกคุณพ่อ มีกะยากะดอนอเจ้าได้ย่างไป ไกลกะไกลอีกซ้ำย่างตีนเป่าไปหากันนอนเป็นวันเป็นคืนคอยไปอย่างยือมันบอกคือสมัยนี้แสนดีได้เที่ยวทองมีรถยนต์แล่นของ สนองให้ดอกแลนไว้90 กิโลเมตรแลนได้สัวเศษถึงกันจากอุดรพลันลัดธาตุพนมมาถึงแล้วหันมาทางดวงแก้วจอมธรรมเฮาได้ลำเว้าน้ำคำผู้เฒ่าเฮาเว้าดอกเรามาศาสดาองค์เอกลำเลียบลำริมหนองหานเห็นตะการฟังหนองหานกวงพระองค์เลยติงท่วงตัดไปบอกมา อานนท์เอ๋ยผู้น้องเลยเว้ากราบทูลเผยพระโอษฐ์แจ้งอนาคตสิสดใส ในศาสนาตถาคตสิหุ่งเฮืองไปหนาพระตถาคตว่าพระบาทปรารถนาว่าไว้ ไปหนาสิส่องใส พระจังได้เอาพระบาทเหยียบศิลาพระบาทาคือห้อยตีนอยู่หินดอกเห็นแจ้งแสงพวยพุ่งวันศีล15 ค่ำอันนี้คำผู้เฒ่าคนเว้าดอกเราคานพากันไปเห็นแล้วดีใจส้มซื่นเจ้าเมืองขอมจังสร้างความไว้ดอกต่อมาสื่อเสิงสุมเด้อเมป่าพระธาตุกอความห้อยตีนกะได้ยินกันมาหุ่นเฮาเอาไว้เลยไข่เบ้าเป็นอารามวัดใหญ่ สื่อพระธาตุเชิงสุมเจือยคนไหวอยู่บ่เศร้าเทศกาลผู้เฒ่าฮอดนุ่มๆหรือสาวสาวพากันมาทำบุญนมัสการพนมไหว้ไผกายมาทางพี่ของดีๆเฮาไปแว วัดพระธาตุเชิงสุมเด้อแม่เอ้ยเลยลำแม่นหลวงไปถือดอกไม้ไปก้มกราบห้อยตีนประทับลงอยู่ในหินก่อความเอาไว้ชวีวันลำไห้นั่นพ่อเป็นดอกเข้าเมือนฮอดเดือน3เดือน4เฮามีงานไปกราบได้ พระไปน้อม แม่นเฮงัน มาไปน้อม แม่นเฮงัน โอ้ยหนอ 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 โอ้ย เด้อ